โอ้ ขอกล้องสองบ้า
นี่กล้องหรือครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ปอดโทษ
กล้องอะไรอย่างเบละเบเล่น
ผมซื้อองค์ละยี่สิบล้านก็ใช้อันนี้เลยใช้ตัวนี้เลย
ได้ เซล
เออ
ไอ้ก่อน <laughs> ใช่มาแล้วก็บ่ามาเจ้าเนี่ย
ฮะยังไม่ได้ใส่เสื้อ
โอ้ที่มีตังก็
มามีนะ
บ่มี หาก็บ่มีวันเนี้ย หามีของดีปล่อยมันบ่ะ เปิ้นบินลูกกรุงเทพมา หาติดต่อเปิ้นในติ๊กตอกน่ะ
เออ
มึงไปด้วยฮะก่อน
ไป
อ่ะมาเนี่ยหาอย่าบอกคือ ลูกกรุงเทพมาคุณเบล
อ๋อคุณเบล
เบลท่าขี้ควาย ป่ะป่ะจะไปขี้ขี้ อ่ะ ป่ะ หาซ้อน ฮะ โอ้หาว่าถ้าบ่ถึงสักเตือนนะวัดพูกก็บ่ถึงมามาหาขี่ดีกว่าป่ะ
เออเอา
อ๋อ
ตัวคิงอย่างควายหาวหมอแปะ
เอาอย่างสั้นย่อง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 คิงอ่ะ ถ้าได้นะถ้าได้นะคิงบ่ต้องกลัวนี่หาเกียมไว้หมดอันนี้อย่างคิงว่า
เออ
ไอ้อย่างคิงว่า
กระเลียม
คนไทยห้องสะเดา <laughs> กอมันมันกะ
เออ
กอดเอวแน่นๆบ่ได้ยังยังกูดอ่ะถ้ามันได้นะฮะอย่าเปลี่ยนรถใหม่วันเนี้ย อ๋อ ก่อนฮัลโหลบ่ายใช้นั่งอะไรเซียว
โอ้แม่ละบ่ะ
สวัสดีครับเออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับมาเชิญ
ผม ผมเป็น เอฟ ซี คุณเบลเลยครับ
ครับ
ครับผม เชิญนั่งเชิญนั่งเออไปเชิญไปไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหคุณ
แล้ว รู้จักผมทางช่องทางไหนครับลุงทั้งสองคน
อ่าทาง ทางในด้านต๊อกแตกนะครับ
อ๋อ ติ๊กต็อก หรือเปล่า
ครับผมติ๊กตอกโอ้
อ๋อ
ตื่นเต้นเนี่ยเห็นคุณเบลแล้ว ต๊อกแตกเองป่ะเออแล้วคุณเบลครับ
เออ
ครับ
ประธานโทษครับผมขออนุญาตถามหน่อยครับ
ครับ
ฉายาท่าขี้ควายนี่คือได้มายังไงครับ
อ๋อมันมันมีที่มาที่ไปนะครับ
เอาที่ไปก่อนได้ไหมครับ
เอาที่ไปก็คือตอนเด็ก
อ๋อ
ครับผมพอดีไปเล่นน้ำ ครับแล้วก็ไปพะเลิดเอ้ยไปลื่นไม่
เนี่ยไอ้อย่างไทยมีพลเลิศป่ะ
เออพอดีมันลื่นฮะลื่นแล้วก็ทีนี้หัวไปปักตรงขี้ควายเลย
ครับผม อ๋อเลยได้มาเป็น
เพื่อนเพื่อนล้อ
อ๋อ
ครับเพื่อนเขาล้อว่า เบลท่าขี้ควายประมาณนั้น
โอ้โห
ครับแล้วพระที่ส่งให้ผมดูทางแชท
ครับผม
เอามาด้วยไหม
เอามาครับนี่ครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอชมเพราะว่า รูปภาพที่ส่งไปมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ครับอันนี้
ผมถึงต้องบินมาดู
อันนี้ของจริงเลยครับ
ครับ
เซลล์ผมรับประกันได้เพราะว่าเซลล์ผมเนี่ยรู้เรื่องตรงนี้เพราะว่าต้นตระกูลผมให้มา
ได้ได้ได้
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับ
ครับผม
ขอขออนุญาต
ก็ ครับผมค่อยๆนะครับมันเป็นเป็นผ้าผงครับเป็นผ้าผง
ได้ได้ได้ โอ้
เซลล์กล้องส่องทิ้งมาไหนเอามันเปิดนะ
โอ้ พอกล้องสองพระ
นี่กล้องหรือครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ขอโทษ
กล้องมาอย่างเบละเบเล่น
ผมซื้อองค์ละยี่สิบล้านก็ใช้อันนี้เลยใช้ตัวนี้เลย
โอ้
องค์ละสามร้อยล้านเนื้อทองคำผมก็ใช้อันนี้เลย
เฮียแฮปปี้เฮียปังเลย
แรกอ่ะ
มาล่าให้จะได้รถใหม่วันนี้กัน ทำไมคุณเบลถึงหารุ่นนี้ครับ
โอ้รุ่นนี้คือว่าเขาสร้างน้อย นี่คือ รุ่นแรก
โอ้โห
ที่ผมต้องการคือไม่ใช่รุ่นแรก
เอา
ผมต้องการคือรุ่นสี่รุ่นห้า
รุ่นแรกเนี่ยหาหายากเลยครับอันนี้ตั้งแต่ต้นตระกูลบรรพบุรุษผมเจ็ดชั่วโคตรแล้ว
ผมไม่ไม่ได้ต้องการ พระผง รุ่นนี้เขาสร้าง จำนวน คือแบบว่าไม่เป็นทางการนี่คือพระครูอสุจิธรรมท้องโต รุ่นนี้คือเจ้าอาวาสขึ้นขี่ควายข้างวิหาร รุ่นนี้นะครับ คือว่าที่ผมเจาะจงที่ผมอยากได้คือรุ่นสี่รุ่นห้า
แต่รุ่นนี้มันมีบาร์โค้ดนะครับ
มีบาร์โค้ดมีโค้ดหรือ
ครับ
มี
มีมีโค้ดมี
เปล่ามี
มีเออ
โค้ดโอ้มีโค้ด
ผมต้องการแบบไม่มีโค้ด
โอ้ย
โอ้
คือรุ่นนี้ที่ว่าไม่นิยมเล่นหากันเพราะว่าเจ้าอาวาสเขาลงมือขึ้นกดควายเองเลยข้างวิหาร
ก็เนี่ยกับมันของแท้เนาะ
เออ
ถ้า ถ้าได้รุ่นนี้ถ้า ถ้าแบบรุ่นนี้จะได้ประมาณสัก ห้าล้าน
รุ่นนี้ถ้าว่าตามในวงการแล้วที่เขาเล่นกันก็คือประมาณ ถ้าเป็นรุ่นสี่รุ่นห้านะเขาเล่นกันอยู่ประมาณสี่ถึงห้าล้านบาท
สี่ห้าล้านขนาดรุ่นวันนั้น
รุ่นสี่รุ่นห้า
รุ่นสี่รุ่นห้าอันนี้รุ่นหนึ่งแล้ว
นี่คือรุ่นหนึ่ง
ครับผมประมาณสักแซว
ซึ่งมีโค้ด
ครับ
และความนิยมอ่ะ คือเขาไม่ได้เล่นรุ่นที่มีโค้ดหรือว่ารุ่นหนึ่งเขากลับไปเล่นรุ่นสี่รุ่นห้า
อย่างบาทเล่นรุ่นบ่มีโคตร
ใช่ใช่
เออ
นะครับ
มันไปซ้อ
แล้วอีกอย่างนะเนื้อนะถ้าเป็นเนื้อ เอ่อโลหะจะดีมาก ถ้าเป็นเนื้อโลหะนะจะดีมากอันนี้คือเป็นเนื้อผงราคาก็จะ drop ลงมานิดนึงจาก สี่ห้าล้านก็จะเหลือประมาณ ถ้าผมเช่านะราคาแบบว่ากลางๆนะ
ครับผม ขี้หมูขี้หมาแต่ไม่สักสักสองล้านได้
ถ้าเช่าแบบราคากลางๆแบบราคาแบบ
ครับ
คือแบบว่าผมไม่ไม่ได้กดนะซื้อราคาตามความจริงนะ
เอา ครับผมครับ
ก็อยู่ประมาณแปดร้อย
โอ้
ฮะ
แปดร้อย
โอ้
โอ้
ยังได้อ่ะ
ขนาดบ่มีโคตรสี่ห้าล้านมีโคตรของแท้แปดร้อย
เออ
คือมันไม่ใช่เนื้อที่ผมต้องการหรือว่าเนื้อที่ลูกค้าเขาหากันอยู่เพราะผ้าพวกนี้ส่วนมากออกนอกประเทศหมดเลย
ไอ อันบัจเจ้าว่าอันว่าอีนะคุณเบล
คุณเบลเบล
เออเออนะหาจะไป แล้วของคิงมีก็เนี่ย
มันมี
ขนาดอันนั้นสี่ห้าล้านล้านนี้แปดร้อยปัจจัย
มันใจร้ายแล้ว
เอาใหญ่ดีป่ะ ฮะพ่อบอกค่อยๆละ
อืมก็ว่านะ
เอ๊เนี่ยใดเฮ้ยเฮ้ยช่วยผมได้ได้ได้เติมน้ำมันรถแปะน้ำมันเปิ้นมาตัวแปะแก้กินแก้อย่างขึ้นมาเสี่ยงไปสามพันปลายละ
สามพันกว่า
ครับ
เอาอย่างนี้ ผมให้สองคนก็ ค่าเสียเวลาเนาะมันมันพูดยากเอา
ครับผม มากสักสองหมื่นนี่แควนมาเนาะ
เอาไปห้าร้อยเนาะจากแปดร้อยเอาไปห้าร้อยพอพอดีผมจะหยุดไว้กินกาแฟ
แปดร้อยลดลงมาเหลือห้าร้อย
นะพอดีผมมีธุระเดี๋ยวผมต้องไปดูที่อื่นสันกำพงสันกำแพงนะ
อย่าง
เดี๋ยวผมจะให้เลขาผมโอนเงินให้แล้วกันน้องเก๋เดี๋ยวโอนเงินให้คุณลุงเขา
หายหายไปสามร้อย
ห้าร้อยนะโอเค
ห้าร้อย
ขอบพระคุณมากนะครับ
อะยัง
อ่าอย่างได้แปดร้อยลดลงมาเหลือห้าร้อย
ยะ
โอนเงินให้ลุงเขาด้วย
แล้วเงินโอนโอนมาตั้งไหนขอเป็นเงินสดเถอะ
เออ
ไอ้บัตรแจ้ง คิงมีบัญชีเหรอ
มี
มีแต่บัญชีบ้านยาแก้วเหรอคิงอ่ะ
เออ
โอ้ย ฮะไอ้ยังเป็นกรรมเป็นเวรมันเนี่ยเฮ้ยเงี้ยสมหวยออกเหี่ย แกหาแปะมันมากับสามพันละ
พอ